ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฮันนี่อีกเช่นเคยนะคะ มาทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะพาทุกคนแต่งหน้าใสๆเพื่อที่จะออกไปเดินเล่นนะคะอย่างที่ทราบกันดีนะเมืองไทยอากาศร้อนมากนะคะ แต่งหน้าใสๆสำหรับฮันนี่ก็ไม่แต่งอะไรเยอะนะคะ ลงแค่น้อยๆ แต่ให้ดูมีแบบว่ามีออร่าเนาะโอเคเรามาเริ่มกันเลย ตัวแรก ใช้เป็นของวิงไวท์นะคะ วิงไวท์ เมลาเคลีย ออกเสียงผิดนะ ใช้มาก็ บ่อยนะคะ แต่ก็ออกเสียงผิดบ้างออกเสียงถูกบ้าง นี่ค่ะ เจ้าของแบรนด์เขาไม่ได้จ้างรีวิวค่ะ ดิฉันใช้แล้วดีดิฉันก็บอกต่อค่ะ นี่ค่ะ ทาลงไปเลย นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็น รอยสิวที่ยังเหลืออยู่เล็กน้อยนะคะ แต่สิวอะหลุดออกไปแล้วค่ะ ไม่ได้รอยสิว นี่ ขออนุญาตเติมเป็นเบิร์ดบีนะคะ เป็นวิกแว็กนะคะ ตัวนี้เลย ก็จะเป็น เนื้อแว็กนะคะ ฮันนี่ชอบใช้ใช้แล้วปากชุ่มชื่นดีนะคะแต่จะออกเย็นๆนิดนึง ตัวต่อไปเลยนะคะเพียวริก้าค่ะ แต้ม ลดรอยนะคะ นี่นะคะ กดเพิ่มเลยค่ะ นี่อันนี้ก็จะแต้มไปตรงนี้นะคะ อันนี้จะชอบเป็นสิวแบบนี้ทุกคน เราก็จะต้อง กดออกค่ะแล้วมันก็จะทิ้งรอยไว้เล็กน้อย โอเค เรียบร้อยนะคะ เจ้าตัวเพียวริก้าทุกคนไปหาซื้อมาลองใช้กันดูนะคะสำหรับใครที่เป็นสิวและมีรอยสิว ยังเหลืออยู่เหมือนของนี่นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ ใช้แรงลมพัดแบบ ธรรมชาติมากเลย โอเค ตัวต่อไปนะคะ Skin Sista ค่ะ ตัวนี้ กันแดดทุกคน กันแดดสำหรับคนที่เป็นสิว แบบฮันนี่หรือใครก็แล้วแต่นะคะ หาก คุณเป็นสิวเหมือนฮันนี่นะคะใช้เป็น Skin Sista ที่เป็นกันแดดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวเราไม่มันไม่เพิ่มคว ความมันให้กับใบหน้าค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เรียวมากเลย เคล็ดลับคนสวยนะคะ สวยอยู่แล้วค่ะ เคล็ดลับก็เลยนำมาแบ่งปันด้วยนะคะ ฉันชมตัวเองเธอ ให้กำลังใจตัวเองค่ะ มันเป็น positive energy เนาะ แรงลมพัดค่ะ ตัวต่อไปนะคะนี่เลย ลากลาสนะคะ ออกเสียงถูกหรือเปล่า เสียงถูกแหละทุกคน คอนซีลเลอร์นะคะ ปกปิดรอยสิว เวลาทาแป้งไปหน้ามันก็จะดูแบบว่าวิ้งมากเลยนะทุกคน ขออนุญาตใช้พับแท็บนะคะ ลงไปเบาๆ เพื่อให้คอนซีลเลอร์นะคะ ปกปิด รอยสิว ที่ยังคงหลงเหลืออยู่นั่นเอง ถึงจะเป็นสิวเราก็แต่งหน้าได้นะทุกคนเพียงแต่ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ ช่วยในเรื่องของการ ลดความมันนะคะ จะดีมากสำหรับคนที่เป็นสิว เพื่อให้สิวไม่เกิดการก่อตัวหรือ การเพิ่มจำนวนขึ้นมาบนใบหน้าของเรานั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค เรามาลงเป็นแป้งเลยนะคะ ซึ่งก็คือพรนะคะนี่เลย ตัวนี้นะคะ ซึ่งจะเป็น Dual Acne Oil Solution ออกเสียงถูกแล้วนะ เพราะชื่อเขายาวอะค่ะ น้องเขียวตัวนี้นะคะ ช่วยซับความมันได้ดีมากขออนุญาตใช้แปรงนะคะ ถ้าเป็นสิวเราก็จะเลือกกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ดูแลในเรื่องของ ป้องกันแล้วก็ ควบคุมความมันเพื่อไม่ให้เกิดสิวซ้ำซ้อน สิวมันเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะ การที่เราอยู่เมืองไทยมันจะมีบ้างเล็กน้อยหรือก่อนที่เราจะมีรอบเดือนค่ะสำหรับคุณผู้หญิงหลายๆคนเนาะ เห็นไหม ดูปกปิดแบบบางเบานะไม่หนาค่ะล้างออกง่ายด้วย นี่ เรียบร้อยสำหรับ ในส่วนของสกินแคร์แล้วก็ กันแดด งานเตรียมผิวก็คือเรียบร้อยค่ะ ผิวหน้าของเราก็เรียบร้อยต่อไปไปที่มิลเล่นะคะ น้องเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ถูกใจ อีกตัวหนึ่งนะคะหลังจากที่อุ๊ยตายแล้วขนคิ้วดิฉันขออนุญาตนะคะ อันนี้ชอบมินิโซที่เป็นแบบเขียนนะคะแต่ว่า เขาน่าจะเลิกผลิตไปแล้วค่ะ หาไม่ได้เลยไม่มี ขออนุญาตนะคะขออนุญาตขยับกล้อง ค่ะ ลุย พอดีฮันนี่ฝังสีคิ้วมานะคะ ก็เขียนไปตามรูปคิ้วเราได้เลย เขียนไม่ยาก นี่ค่ะ <coughs> เรียบร้อยค่ะ มาดูอีกข้างหนึ่งกันนะ <coughs> เป็นไงทุกคน เรียบร้อยแล้วนี่เลย ขออนุญาต blend กันนะคะให้มัน balance คิ้วเราเป็นคิ้วเอเชียนะคะก็จะเขียนง่ายๆแบบนี้เลย ต่อไปมาที่งานแก้มนะคะ In It Creamy นะคะสีนี้ ฮันนี่ชอบใช้เพราะเราเป็นคนที่ผิวขาวเหลืองนะคะจะใช้เป็นสีนี้ เหมาะ กับผิวเราที่สุด แค่นี้ค่ะ สไตล์ใครก็สไตล์มันนะคะ อุ้ยพูดไม่เพราะเลย เรียบร้อยค่ะทุกคน <coughs> แล้วก็ นี่นะคะลิปอันนี้ใช้เป็นของ Burt's Bees นะคะลิป shimmer มันจะมี shimmer อยู่นะคะ ลุควันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะโอ้ย เลอะเลอะปาก นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน น้อยแต่มาก มากตรงที่ได้แต่ง <laughs> โอเคก็สวยในแบบของเราอะเนาะยังไงขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะออกไปเดินข้างนอกนะเดินกันนะคะไปแล้วบ๊ายบาย